มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมคนหนุ่มไฟแรงของอาร์เซนอลเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของบูกาโย่ ซาก้า ปีกจอมพลิ้วในแมตช์ที่แพ้ล็อง หนึ่งต่อสอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี เมื่อวันอังคารที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ปืนใหญ่ต้องเกิดอาการระส่ำ เมื่อซาก้าได้รับบาดเจ็บหลังเกมผ่านไปครึ่งชั่วโมง ทำให้ต้องรีบเปลี่ยนตัวออก และตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องลุ้นว่านักเตะจะฟิตทันช่วยทีมในแมตช์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้หรือไม่ นายใหญ่ชาวสเปนิชยอมรับว่า ตอนนี้คงต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของปีกทีมชาติอังกฤษอย่างมาก มันดูไม่ค่อยดีเลย ซาก้าพยายามที่จะตอกส้นในช่วงครึ่งแรก แล้วเขาก็รู้สึกอะไรบางอย่าง มันน่าจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เขารู้สึกไม่ค่อยดีและเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเขาออก เราไม่รู้อะไรไปมากกว่านี้มันค่อนข้างอันตรายมากพอสมควร จนทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นในช่วงเวลาที่เหลือของเกมนี้ได้ และนั่นทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากๆ แมตช์นี้ กาเบรียล เชซุสซัดประตูให้อาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อน แต่ลองยิงคืนสองประตูรวด ส่งผลให้ผู้มาเยือนจากแดนผู้ดีต้องพบกับความพ่ายแพ้ โดยอาร์เตต้ากล่าวต่อไปว่า แน่นอนว่ามันเป็นค่ำคืนที่ยากลำบากและต้องขอแสดงความยินดีกับลอง ก็อย่างที่เราทุกคนเห็น พวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ และบรรยากาศก็สุดยอดมากๆ เราทำหลายสิ่งได้ดี ยิงประตูขึ้นนำและควบคุมเกมได้หมด แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยิงประตูได้จากนั้นเกมมันก็เปิดกว้างอีกครั้ง อาร์เตต้าระบุ แฟนๆ อาร์เซนอล มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ